เมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้วนะ มีชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ขับเครื่องบินเป็นเครื่องบินใบพัดนะนะ แล้วก็เกิด อุบัติเหตุเครื่องตก บน เทือกเขา แอนดีส ในอเมริกาใต้ เทือกเขานี่สูงมากนะ แล้วก็มันมีแต่หิมะทั้งนั้นนะ เขาตกลงมานะ เครื่องก็พังยับเยินแต่ว่าตัวเขาไม่ตาย ก็ต้อง กระเสือกกระสนนะ เดินฝ่าหิมะเพื่อที่จะ ไปหาคน ไปรับความไปให้ ไปขอความช่วยเหลือจากผู้คน แต่ทั้งภูเขานี่มันใหญ่มากนะ เดินฝ่าหิมะสามวันก็ ยังไม่เห็นวี่แววของผู้คน อากาศก็หนาวเหน็บนะ จนกระทั่งหมดแรง แต่เขารู้ว่าถ้า ล้มฟุบตรงนั้นเนี่ย ก็จะไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้อีกเลย ก็เลยพยายามลุกขึ้นมาแล้วก็เดินต่อ เดินลุยหิมะไปได้สักพักนะ ก็คงเป็นวันนะนะ ก็หมดแรงนะ มันไม่มีเรี่ยวแรงหลงเหลือเลย ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเนี่ย มันตายแน่นอน ก็พร้อมที่จะตายแล้ว ก่อนที่จะหมดลมก็ ล่ำลา เมียแล้วก็ลูกนะ แต่แต่ก่อนที่ จะหลับตาเนี่ยแล้วก็ พร้อมที่จะตายในหิมะเนี่ย เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าเขาตายตรงนั้นเนี่ย และไม่มีใครพบศพเขา เมียจะลำบาก ต้องใช้เวลาถึงสี่ปีนะ กว่า จะได้รับเงินประกันชีวิต คือในฝรั่งเศสเนี่ยนะ ถ้าไม่พบศพเนี่ยก็ต้องรอให้ศาลประกาศว่าเป็นบุคคลสูญหาย ซึ่งก็คงใช้เวลานานนะ ใช้เวลานาน ประมาณสี่ปีเนี่ยศาลเนี่ยตัดสินได้ว่าบุคคลสูญหาย ถึงตอนนั้นเนี่ย ประกันภัยก็ถึงจะจ่ายเงินให้ เขาก็เลยคิดว่าเนี่ยเขา ตายตรงนั้นไม่ได้ ก็เหลือบตามอง เห็นหินก้อนหนึ่งนะมันโผล่ ออกมาจากหิมะ อยู่ห่างประมาณร้อยเมตรเขาคิดว่าเนี่ย ถ้าเขา ทิ้งร่างกายไว้ตรงนั้นเนี่ยบนหินก้อนนั้นเนี่ย ก็คงมีโอกาสที่คนอื่นจะ มาพบศพเขาได้ เขาก็เลยรวบรวมเรี่ยวแรงนะ แล้วก็เดิน กระเสือกกระสนนะ ไปจนถึงหินก้อนนั้น แต่ปรากฏว่า สุดท้ายนี่ไม่ได้หยุดตรงนั้นนะ เขายังมีแรงเดินต่อไปอีกร้อยกิโลเมตร จนกระทั่งไปถึงหมู่บ้าน แล้วก็มีคนช่วยชีวิตเขาไว้ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะ คนซึ่ง ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะ กำลังจะตายแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยนะ ด้วยความรักนะเมียด้วยความห่วงลูก เหตุผลง่ายๆคือ อยากจะให้เขา นะได้รับเงินประกันชีวิตเนี่ย มันทำให้มีเรี่ยวมีแรงมีพลังนะ ทีแรกคิดว่า เดินไปแค่ร้อยเมตรข้างหน้านี่ก็ คงไม่ไหวแล้วแต่กัดฟันเดินนะด้วยความรักเมียด้วยความห่วงลูก แต่สุดท้ายเนี่ย เรี่ยวแรงนี่มันกลับ เพิ่มขึ้นมาอีกนะ จนกระทั่งสามารถที่จะเดินไปได้ ไกลกว่าเดิมเนี่ยพันเท่าทีเดียว นี่มาแสดงเห็นถึงพลังจิตของผู้คนนะของคนเราเนี่ยพลังใจมันมีเรี่ยวมีแรงมาก และสิ่งหนึ่งที่เป็นพลังให้กับคนเราได้ก็คือความรัก ความรักความห่วงใย คนเราเนี่ยมันมีพลังนะทั้งพลังบวกและพลังลบในตัว พลังลบก็ได้แก่ความโกรธความอาฆาตพยาบาท อันนี้ก็ทำให้มีพลังได้เหมือนกันนะ มีพลัง แต่ว่า พลังที่สร้างสรรค์ก็คือพลังบวกนะ ความเมตตากรุณาความรักความห่วงใย มันทำให้เราสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่ปกติธรรมดาทำได้ยาก มีอีกรายหนึ่งอันนี้คุณหมออมรามลิลาเล่าให้ฟัง มาผู้ชายคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ช็อกนะไตวายฉับพลัน ตอนถึงโรงพยาบาลนี่ก็โคม่าแล้ว อาการหนักมากหมอบอกว่าเป็นตายเท่ากัน ในช่วงที่เขาไม่รู้สึกตัวคือโคม่าเนี่ย มันก็มีความทุกข์นะมีเวทนาเกิดขึ้นกับเขามากมาย คนที่โคม่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รับรู้นะเขารับรู้ เขารู้สึกเขาอาจจะได้ยินอะไรด้วยซ้ำผู้ชายคนนี้เขาเล่าว่าตอนที่เขาโคม่าเนี่ย มันทรมานมากแล้วก็จิตเนี่ยมัน ว้าวุ่นฟุ้งซ่านไปหมดเลย จิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย บางช่วงเนี่ยบางขณะมันเหมือนว่ามันจะหลุดออกจากร่างให้ได้ แต่แล้วในช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยในบางช่วงเหล่านั้นเนี่ยมันก็เขารู้สึกว่ามันมีอะไรมา มีพลังอะไรบางอย่างเนี่ยแผ่มาที่ตัวเขา และช่วยทำให้จิตเขาเนี่ยกลับมา กลับมาอยู่กับกาย ทำให้จิตเขาเนี่ยนิ่งลง ทำให้ทุกขเวทนานี่มันเบาบางลง เมื่อเขาเริ่มรู้สึกตัว เขาก็เลยรู้ว่าอ๋อ มันเป็นเพราะเหตุนี้เองคือมีหัวหน้าพยาบาลคนหนึ่งเนี่ย เวลา มาเยี่ยม เวลาขึ้นเวรเนี่ย ก็จะมาเยี่ยมผู้ป่วยทีละเตียงทีละเตียง พูดคุยให้กำลังใจ คนไหนที่โคม่า พูดไม่ได้ไม่รู้สึกตัวเธอก็จะเอามือเนี่ยสัมผัส สัมผัสตัวเขาแล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็ สวดมนต์ให้กำลังใจนะ ให้ฟื้นจากโคม่าให้หายไวๆให้พลังเนี่ย แห่งความเมตตาเนี่ยนะ ที่สัมผัสผ่าน ผ่านมือของเธอเนี่ยนะ มันสามารถจะส่งไปถึงตัวเขาได้จนกระทั่งจิตใจเขารับรู้ได้ ก็ทำให้นะ ผู้ชายคนนี้แก รู้สึกสำนึกในบุญคุณของพยาบาลคนนี้มาก แต่แล้วก็ตามแม้จะรู้สึกตัวแล้วเนี่ยมันก็มีบางช่วงที่ มีอาการกำเริบนะ เพราะว่ายังอาการยังวิกฤตอยู่ ไอ้ภาวะที่กึ่งรู้สึกตัวเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่รอดปลอดภัย มีกลางดึกนะคืนหนึ่งเนี่ย แกปวดมากเลย หายใจลำบากมากมันความรู้สึกมันก็ว่า แบกกระสอบข้าวสารเนี่ยเดินขึ้นเขาเนี่ยมันหายใจลำบาก แล้วความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยนะ มันอยากจะตาย นะไม่ไหวแล้ว แต่ช่วงที่เขารู้สึกว่า กำลังจะตายเนี่ย เขานึกถึงพยาบาลคนนี้ เขานึกว่าเขานึกถึง ว่าถ้าเกิดรุ่งเช้าพยาบาลคนนี้มา แล้วมาพบว่าเตียง ของเขากลายเป็นเตียงเปล่าไปแล้ว มาพบว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยพยาบาลก็อาจจะรู้สึกเสียใจว่า เฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่านะ เขาถึง ตายไป ผู้ชายคนนี้เนี่ยแกบอกว่าเนี่ย แกอยากจะบอก อยากจะล่ำลาพยาบาลคนนี้ ว่า ถ้าเกิด ผมตายไปเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของพยาบาลนะ คุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ผมไม่ไหวจริงๆ ผมไม่ไหวจริงผม ก็ต้องตายแหละ แกก็เลยพยายามเนี่ยรวบรวมนะกำลังเนี่ย รวบรวมความอึดทั้งหลายเนี่ย เพื่อที่อยู่อยู่รอดให้ได้ ถึงตอนเช้า เพื่อจะได้ บอกพยาบาลนะอย่างที่ว่า และแกก็สามารถจะอยู่ทนจนถึงตอนเช้าได้ พอถึงตอนเช้าแกก็รู้สึกดีขึ้น พยาบาลมาเยี่ยม แกก็ลืม ลืมบอกพยาบาลไป พอตกกลางคืน อาการแกก็กำเริบใหม่นะ จะตายให้ได้ เสร็จแล้วก็นึกถึงพยาบาลว่าเอ๊ะเรายังตายไม่ได้นะ เราต้องล่ำลาพยาบาลก่อน บอกให้เธอรู้ว่า มันไม่ใช่ความผิดของเธอถ้า ผมจะตาย แต่ร่างกายผมไม่ไหวจริงๆเนี่ย แกก็พยายาม นะ รวบรวมกำลังเนี่ยแล้วก็อยู่จนถึงเช้า พอถึงตอนเช้าเจอพยาบาลก็ลืมอีก แล้วตกดึกนะก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นอย่างนี้อยู่หลายวันนะจนกระทั่ง ร่างกายก็ดีขึ้นจน กลับมาเป็นปกติ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้ นะ ตอนหลังเนี่ย ตอนที่หัวหน้าพยาบาลเกษียณเนี่ย มีงานจัดงานเลี้ยงเนี่ยแกก็ได้รับเชิญให้มา แล้วแกก็เล่าเนี่ยแล้ว ว่าแกขอบคุณ แกเป็นหนี้บุญคุณพยาบาลยังไงบ้างหัวหน้าพยาบาลคนนี้ เรื่องนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชี้เห็นว่า ความรักความห่วงใยนะหรือความเมตตา มันมีพลัง มันไม่ใช่แค่พลังมันไม่ใช่แค่ความเมตตาของพยาบาล ที่ช่วยทำให้ผู้ชายคนนี้เนี่ย นะมี เรี่ยวมีแรงนะ ที่จะ แล้วก็มีอาการดีขึ้น แต่มันยังเป็นเรื่องที่ชี้ถึงความเมตตาของ คนไข้นะ คนไข้มีความห่วงใย พยาบาลไม่อยากให้พยาบาลเนี่ยเสียใจ หรือเข้าใจผิดหรือรู้สึกผิด นะที่ตัวเองต้องตาย แกก็พยายามที่จะ อยู่ให้ได้เพื่อที่จะ นะบอกพยาบาลว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ ความเมตตากรุณานะ ไม่ความไม่ความปรารถนาที่จะไม่ให้เขามีความทุกข์ คือถ้าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะแก ไม่มีความเมตตากรุณาหรือความห่วงใยพยาบาลเนี่ยแกคงตายไปนานแล้ว และการตายในภาวะเช่นนั้นบางทีมันง่ายกว่าการอยู่ได้ซ้ำแต่เมื่อรู้ว่าจะต้องอยู่เพื่อที่จะบอกพยาบาลเพื่อที่จะช่วยเขาเนี่ยมันก็ทำให้มีกำลังใจ นะที่จะอยู่ต่อไป แม้จะเพียงชั่วไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม แต่กำลังใจที่ทำให้อยู่ไปอีกหลายชั่วโมงเนี่ยมันกลับทำให้ มีพลังที่จะอยู่ไปได้นานขึ้น นะก็เหมือนกับผู้ชายเนี่ยชาวฝรั่งเศสคนนั้นนะ พอมีแรงที่จะเดินไปได้ถึงร้อยเมตร มันเกิดกำลังใจที่จะเดินไปได้ต่อเฮ้ยเราทำได้นะ มันมีความมั่นใจมากขึ้น ก็สามารถจะเดินไปได้ ต่ออีกนะเป็นร้อยกิโลเมตร ความเมตตากรุณาเนี่ย คือความนึกปรารถนาดีต่อผู้อื่น แล้วก็ไม่ใช่นึกอย่างเดียวแต่พยายามที่จะช่วยพยายามที่จะลงมือทำนะเพื่อช่วยเขาแม้จะเป็นการ ช่วยลดความทุกข์ในจิตใจก็ตาม เมื่อนึกถึงผู้อื่นเนี่ยมันกลับส่งผลดีกับตัวเอง เมื่อคิดจะช่วยผู้อื่นเนี่ยมันกลับกลายเป็นการช่วยตัวเอง ทำให้ มีเรี่ยวมีแรงดีขึ้นนะทำให้มีกำลังมากขึ้น อันนี้เป็นเพราะอะไรนะ การที่นึกถึงผู้อื่นการที่คิดอยากช่วยผู้อื่นเนี่ยมันกลับ เป็นประโยชน์กับเราเอง พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าเนี่ยผู้ให้ความสุขนะย่อมได้รับความสุข เมื่อเราคิดอยากช่วยผู้อื่นเนี่ยนะมันเกิดความสุข มันเกิดพลังนะ เกิดกำลังใจ และผลอีกประการนึงคือว่ามันทำให้ความทุกข์ของเรากลายเป็นเรื่องเล็ก ความทุกข์ของเรากลายเป็นเรื่องเล็ก เรายอมที่จะทุกข์ได้มากกว่านี้เพื่อช่วยเขา อย่างสองคนเนี่ยที่พูดเนี่ยถ้าเขาคิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยเขาคง คงไม่รอดนะ เพราะว่า คนเราพอคิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยมันจะเห็นเลยความทุกข์ของตัวเองเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วคิดว่าตายดีกว่า แต่พอคิดถึงผู้อื่นเนี่ยความทุกข์ของตัวเองความลำบากของตัวเองเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็ก ยอมได้ทนได้นะเพื่อเขา นะ แล้วมันก็กลายทำให้ ในสุดเนี่ยนะ เกิด กำลังนะที่จะอยู่รอด ต่อไปได้ อันนี้พระเจ้าเคยตรัสนะว่า เมื่อ รักษาตน ก็เท่ากับรักษาผู้อื่น นะ เมื่อรักษาผู้อื่น ก็เท่ากับรักษาตนนะ นะการนึกถึงผู้อื่นหรือการพยายามช่วยผู้อื่นเนี่ยนะ มันไม่ได้แยกจากการช่วยตัวเอง เมื่อเราคิดจะช่วยผู้อื่นเนี่ยมันก็เลยส่งผลกลายเป็นการช่วยตัวเองไปในตัวด้วย พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยเมื่อรักษาผู้อื่นก็เท่ากับรักษาตน เมื่อรักษาตนก็เท่ากับรักษาผู้อื่นและพระองค์ก็อธิบายว่า รักษาตนอย่างไรนะรักษาตนด้วยการปฏิบัติให้มากทำให้มากเจริญให้มากก็คือการปฏิบัติธรรม หรือว่าการเจริญในองค์มรรคนะในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา อันนี้ชื่อว่ารักษาตน รักษาผู้อื่น ทำอย่างไรนะ ก็ทำด้วยความ มีขันติ อวิหิงสาอวิหิงสาคือการไม่เบียดเบียน ด้วยจิตเมตตา มุ่งเกื้อกูลผู้อื่น นะ เพียงแค่นึกถึงผู้อื่นเนี่ยนะมันก็เท่ากับเป็นการช่วยตัวเอง นะอย่างสองตัวอย่างข้างต้น มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอติด เชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยได้เชื้อ เอช ไอ วี จากสามี สามีเนี่ย ป่วยด้วยโรคเอดส์ คงไปเที่ยวผู้หญิงมานะอันนี้เป็นเหตุการณ์ในภาคเหนือ สามี ก็แพร่เชื้อไปให้ภรรยา ภรรยาเนี่ยพอรู้ตัวเองเป็นมีเชื้อ เอช ไอ วี นี่ก็ไม่ได้โกรธสามีนะ ก็ยังดูแลสามีที่ป่วยเป็นเอดส์จนตาย เมื่อเธอกลายเป็นแม่ม่ายเนี่ยนะเธอก็นึกถึงหัวอกของแม่ม่ายหรือผู้หญิงที่ติดเชื้อด้วยกัน เธอก็เลย พยายาม ช่วยเหลือ นะด้วยการ ให้กำลังใจ ด้วยการให้ความรู้ เป็นจิตอาสา ช่วยผู้หญิงที่ติดเชื้อ ให้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะอยู่รอดได้ นะตอนหลังก็คิดไปถึงคนที่ยังไม่ติดเชื้อ ซึ่งก็ได้แก่เด็กและเยาวชน เธอก็เลยไปช่วยเหลือเด็กและเยาวชนไปให้การศึกษา ไปเป็นวิทยากร เกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย และตอนหลังก็คิดไปไกลถึงว่าเออ จะช่วยป้องกันไม่ให้ ผู้คนติดเอดส์เนี่ยก็ต้องช่วยทำให้เขามีความรู้มีวิชาอาชีพที่ดี เพราะถ้าไม่มีความรู้ก็ ไปขายตัวนะในกรณีที่เป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ไปเป็นกรรมกรเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวซ่อง ก็ติดเชื้ออีก ก็เลยไปทำงานเรื่องการพัฒนาการศึกษา สร้างอาชีพนะพัฒนาทักษะ ให้กับเด็กและเยาวชน ตอนหลังก็ขยายไปถึงการพัฒนาหมู่บ้านเลย นะ นะกิจกรรมที่เธอทำก็กลายเป็นงานใหญ่ ขยายวงกว้างเธอได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรตามที่ต่างๆมากมายทั้งเรื่องเอทั้งเรื่องการศึกษาเยาวชน ทำงี้เป็นสิบปีนะ จนถึงปีที่ยี่สิบแล้วมั้งป่านนี้ก็คงจะยี่สิบกว่าปีแล้ว เธอก็ยังอยู่เธอก็ยังไม่ไม่ป่วย และที่น่าแปลกเธอก็ไม่ได้กินยาต้านเชื้อนะ แต่เธอก็ดูเหมือนมีสุขภาพดี มีคนหนึ่งแปลกใจว่าเธอทำงานเยอะเนี่ย เธอไม่ไม่กลัวป่วยเลย เขาคงอยากจะถามเธอตรงๆมากกว่าว่าเธอทำงานเยอะๆเนี่ย ช่วยเหลือคนอื่นมากมายนี่เธอไม่กลัว ตายเลย เธอตอบดีเธอตอบว่าถ้าฉันคิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยฉันตายไปนานแล้ว ถ้าฉันป่วยไปนานแล้ว ถ้าฉันคิดถึงแต่ตัวเอง คนธรรมดาเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะคิดถึงแต่ตัวเองนะ เริ่มตั้งแต่ว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉัน แล้วก็ ก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของตัวเอง นะเพราะว่าทุกขเวทนาเนี่ยมันธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อยิ่งคิดถึงแต่ตัวเองมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแย่ลงแย่ลง แต่พอคิดถึงคนอื่น และไม่ใช่นึกถึงคนอื่นอย่างเดียวนะช่วยด้วยเนี่ยมัน มันทำให้เกิดกำลัง ทั้งกำลังใจแล้วก็กำลังกาย ผู้หญิงคนนี้แกไม่ไม่ไม่ได้กินยาต้านเชื้อเลยนะ แต่ที่แกอยู่ได้เข้าใจเป็นเพราะว่า เมื่อแกมีจิตเมตตานะมีจิตกรุณาเนี่ย มันก็คงไปทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเธอเนี่ย นะมันแข็งแรง ไอ้ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงคงจะไปช่วยทำให้ ไอ้เชื้อเนี่ยไม่ไม่ไม่ลุกลามนะ ก็สามารถอยู่กับโรคเชื้อ เอช ไอ วี ได้อย่างปกติสุข ถ้าคนเรามีเวลามีความทุกข์เนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่เรา จะ ช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยนอกจากการเยียวยาร่างกายด้วยยา หรือเยียวยา ทุกขเวทนา ด้วยเหตุปัจจัยก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยเพิ่มพลังให้กับจิตใจและทำให้จุดจิตใจเนี่ยมี ปกติสุขมากขึ้นเนี่ยก็คือความเมตตากรุณา มันช่วย มันมีผลทั้งต่อจิตใจและร่างกายได้เยอะเลย อย่าว่าแต่ความรักความห่วงใยในคน ไม่ว่าใกล้ชิดคนรู้จักหรือว่าคนที่อยู่ไกลออกไป แม้กระทั่งความรักความห่วงใยในสัตว์เนี่ยมันก็ช่วยได้นะ ก็พบว่าคนที่คนที่ป่วยนะด้วยโรคหัวใจเนี่ย ป่วยหนักประเภทว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ย ซึ่งมีโอกาสตายสูงเนี่ย ก็มีการพบว่าคนที่ คนเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีสัตว์เลี้ยง มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะตาย ภายในหนึ่งปีเนี่ย น้อยกว่าคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยคนป่วยที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยถึงหกเท่า คือถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยนะตายเร็วมากเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยคอยดูแลสัตว์เนี่ย มันช่วยทำให้มีอายุยืนขึ้นหรือว่า ตายน้อยลง มันเกี่ยวยังไงนะการมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยกับสุขภาพ ส่วนนั้นคือว่ามัน มันช่วยกระตุ้นเมตตากรุณานะ มีสัตว์เลี้ยงก็ทำให้เกิดมีความรักความเมตตากรุณา นอกเหนือจากความรู้สึกไม่เหงานะ สัตว์เลี้ยงมีประโยชน์หลายอย่างทำให้รู้สึกว่าไม่เหงา แล้วก็มันกระตุ้นเมตตากรุณาด้วย เดี๋ยวว่าแต่สัตว์เลี้ยงเลยนะแม้กระทั่งต้นไม้เนี่ย มีต้นไม้แล้วก็ดูแลต้นไม้ด้วยตัวเองเนี่ย มันมีผลดีต่อสุขภาพนะ ในอเมริกานี่เขา เขาทำวิจัยเนี่ยศึกษาคนป่วย ไม่ใช่คนป่วย คนแก่ในบ้านพักคนชรา แก่แบบ จนช่วยตัวเองไม่ได้นะ ลูกหลานเนี่ยดูแลไม่ไหวก็ให้มาอยู่บ้านพักคนชรา แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีมีเจ้าหน้าที่ที่เอาใจใส่ เรื่องการกินการอยู่การเข้าห้องน้ำ ยานี่เพียบนะยาเสริมวิตามินนี่เพียบ แต่ก็พบว่า คนชราเนี่ย นะที่ มีต้นไม้อยู่ในห้องของตัว แล้วก็ รดน้ำต้นไม้ด้วยตัวเอง จะตาย อัตราการตายเนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่ง นะของ คนชราที่ ไม่ได้รดต้นไม่ได้รดน้ำต้นไม้แค่นั้นแหละ นะแค่มีต้นไม้ นะอยู่ในห้องแล้วก็รดน้ำเอง แม้ว่าจะเดินไม่ค่อยสะดวกนะ แต่การที่ได้รดน้ำต้นไม้ด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้จิตใจชุ่มชื่น รดน้ำต้นไม้ไม่ใช่แค่ต้นไม้ที่ ไม่ใช่ต้นไม้ที่มันเขียวขจีเท่านั้นนะแต่มันช่วยทำให้ใจสดใสด้วย ก็เหมือนกับที่เราเมื่อวานนี้ทำกิจกรรมจัดดอกไม้เนี่ย เราไม่ได้จัดดอกไม้เท่านั้นนะดอกไม้ก็จัดใจเราด้วย เมื่อเราได้รดน้ำต้นไม้เนี่ยเห็นต้นไม้มันโต นะมันก็มีความสุข และความห่วงใยความรู้สึกผูกพันกับต้นไม้มันก็ทำให้นะจิตใจชุ่มชื่น มันกระตุ้นพลังบวกคือเมตตากรุณาในใจเรา และเมตตากรุณานี้มันก็ทำให้ มีส่วนช่วยให้อายุยืนขึ้น นะตายช้าลง นะ อันนี้เป็นแค่ดูแลต้นไม้นะ ไม่ต้องพูดถึงการดูแลสัตว์นะเดี๋ยวนี้บ้านพักคนชรานี่ก็เอาสัตว์มา มาเลี้ยง ไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่เลี้ยงนะ แบ่งให้คนชราได้เลี้ยงด้วย พาไปเดินเล่นบ้างให้อาหารนกบ้างนะให้อาหารแมวบ้าง สุขภาพจิตดีขึ้น กินยา น้อยลงนะแล้วก็มีอายุยืนขึ้น อันนี้ เขาไม่ได้เป็น แค่การนึกเอานะแต่ว่ามันมีการศึกษาวิจัยกันมากมายนะพบว่า มันมีส่วนช่วยได้เยอะทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็สรุปที่เรื่องความเมตตากรุณา ความเมตตากรุณาทำให้ป่วยน้อยลงหรือถ้าป่วยก็ทำให้อายุยืนมากขึ้นหรือว่าถ้ากำลังจะตาย ก็ทำให้นะ มันมีเรี่ยวแรงที่จะอยู่ อยู่อย่างมีความหมายนะไม่ใช่อยู่แบบ ไร้จุดหมาย แต่แล้วก็ตามถึงแม้ว่าเมตตากรุณาเนี่ยมันช่วยทำให้อายุยืนขึ้นทำให้ รอดตายนะ แต่ถ้าถึงเวลาจะต้องตายจริงๆนี่นะ บางทีก็ต้องวางเหมือนกันนะ รักใครห่วงใคร ไม่ว่าจะเป็น ลูกไม่ว่าจะเป็นเมียไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงนะ ก็ต้องปล่อยนะ ต้องวาง นะ เพราะถ้าไม่วางเนี่ย บางทีมันทำให้ ทุรนทุรายนะ คนเราเนี่ยไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะห่วงใยอะไรแค่แค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ต้องรู้จักวาง และช่วงเวลาที่สำคัญคือช่วงเวลาที่กำลังจะตายนะต้องวางให้หมด แม้แต่ การทำบุญทำกุศลนี่หรือว่าการช่วยใคร ก็ต้องวางเหมือนกัน มีคุณลุงคนหนึ่งแกเป็นคนที่ ธรรมะธรรมโมมากนะเป็นจิตอาสา ชอบพาคนชอบชักชวนเพื่อนๆไป ทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินเพื่อสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ในวัดที่ไกลวัดชนบท ยิ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารมากเท่าไหร่แกก็ยิ่งใส่ใจนะ ก็ทำมาเป็นสิบยี่สิบปีหรือนานกว่านั้น แล้วหนึ่งพ่อตัวเองเป็นมะเร็ง แล้วมะเร็งก็ลามเร็วมาก จนกระทั่งสุดท้ายก็มาอยู่ในระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาล พออยู่ในระยะท้ายๆเนี่ยแกแกพูดไม่ได้แล้วนะแกก็มีการกระตุกกระสับกระส่าย ลูกหลานนี่ก็เห็นว่าแกเป็นคนธรรมะธรรมโมนะถ้าได้ฟังเทศธรรมะพระสวดมนต์ก็คงจะสงบ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ผลนะ แกก็ยังมีอาการกระสับกระส่าย ลูกหลานก็แปลกใจเอ๊ะทำไม คนธรรมะธรรมโมฟังเทปธรรมะพระสวดมนต์แล้วนี่ยังไม่สงบ จนกระทั่ง เพื่อนสนิทมาถึงเนี่ย พอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนก็ไปพูดกับคนไข้ข้างเตียงบอกว่า ไอ้โบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะช่วยกันสร้างให้เสร็จ ปรากฏว่าแก นิ่งเลยนะ คำพูดนี่อย่างเงี้ยมันไปมันไปโดนใจแก คือแกคงห่วงนะห่วงเรื่องว่าโอ้โบสถ์หลังนี้ยังไม่เสร็จเลย แกก็เลยรู้สึกว่ายังตายไม่ได้ นะเกิดความวิตกเกิดความกังวล แต่พอเพื่อนพูดอย่างนี้ทำให้แกสบายใจเอาวางได้ ในสุดก็ตายอย่างสงบนะไม่มีอาการทุรนทุรายกระสับกระส่าย อันนี้ก็เป็นเรื่องนะเตือนใจว่าเนี่ย การสร้างโบสถ์การทำบุญทำกุศล หรือว่าความห่วงใย นะในวัดใน ศาสนาก็แล้วแต่ แม้มันจะดียังไงเนี่ยแต่ เมื่อถึงเวลาจะตายนี่ก็ต้องวางนะ ถ้าไปยึดติดนะแม้จะเป็นบุญกุศลเนี่ย มันก็สามารถจะกลับมาเป็นโทษกับตัวเองได้ นะถึงเวลานั้นเนี่ยก็ต้องรู้จักนะวางซะ อะไรที่ยังไม่เสร็จนะ ก็ต้องวาง แต่ลุงนี่แกทำใจไม่ได้ยังดีที่มาเพื่อนมาช่วยทำให้วาง แต่บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะมีใครมาช่วยทำให้เราวางหรือปล่อยได้หรือเปล่า นะเมื่อพึ่งใครไม่ได้พึ่งตัวเองนะก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางด้วยตัวเอง เมตตากรุณามีประโยชน์นะแต่ว่า ก็ต้องรู้จักความพอดีหรือว่าต้องรู้จักนะ การวางด้วยเหมือนกันนะ การทำความดีการ ทำบุญทำกุศลการสร้างวัดสร้างวานี่ดีมีประโยชน์ เป็นบุญกุศลมาก แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งก็ต้องวางนะ เพราะถ้าไม่วางเนี่ย แม้กระทั่งความดีถ้ายึดติดมันก็สามารถจะ กลับมาเป็นโทษกับตัวเราเองได้ อย่างอาจารย์พุทธะท่านบอกว่าเนี่ย ความดีถ้ายึดติดเนี่ยนะมันก็สามารถจะกัดเจ้าของได้ ต้องวาง พระเจ้าจึงเปรียบว่า ความดีหรือธรรมะที่พระองค์แสดงเนี่ยเหมือนกับแพ แพนี่มีไว้เพื่อ ให้เราข้ามฝั่งข้ามฟากเมื่อถึงฝั่งแล้ว เราก็เดินขึ้นฝั่งนะไม่ต้องแบกเอาแพติดตัวไปด้วย นะพระองค์เปรียบว่าเนี่ยธรรมที่พระองค์แสดงเนี่ยเปรียบเหมือนกับแพ นะต้องรู้จักปล่อยรู้จักวาง นะ ขนาดธรรมะหรือกุศลธรรมเนี่ย ก็ยังต้องรู้จักวางนะนับภาษาอะไรกับอกุศลธรรมเนี่ยนะ ยิ่งแต่ต้องไม่ได้ใหญ่ เอาละชาตินี้พูดกันเท่านี้กลับ